โอเค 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 ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมช่างริท Smile IT Service นะครับผม ตัวนี้ก็จะมารีวิวอ่าเป็นงานซ่อมเมนบอร์ดนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น Gigabyte ครับผม ก็เป็นแล็ปท็อปที่ไม่ค่อยได้เห็นนะครับผมก็เขาทำแล็ปท็อปต้มมาแล้วเนาะ จะชื่อรุ่นชื่อชื่อว่าอ่า จี ไฟว์ GE นะครับผม ก็ต่ออาการที่มาเนี่ยเป็นอาการเปิดไม่ติดนะครับ อ่าโทษทีครับ เปิดติดไม่ขึ้นภาพครับผม ตอนนี้ก็ทำให้เปิดติดขึ้นภาพได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดู กดไม่โดนก็หนึ่งอึ๊บอ่ารอนิดนึงนะครับ ปั๊บ มามาแล้ว กดไม่ลงไม่โดนล็อกนะครับ
မင်္ဂလာပါ။
รอเครื่องติดสักครู่นะครับ โอเค ก็เปิดติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เครื่องนี้ลูกค้ามีการลง Windows มาใหม่นะครับ เพราะว่าคิดว่ามันจะเป็นส่วนของตัวซอฟต์แวร์นะครับผม แต่ว่า จริงๆแล้วมันเป็นในส่วนของเมนบอร์ดนะครับ ก็ตอนนี้ก็ซ่อมให้ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวจะมีทำการ คิว ซี ส่งให้ลูกค้าไปใช้งานต่ออีกรอบนะครับผมก็ ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดที่ติดปัญหาเกี่ยวกับตัว notebook macbook หรือจะเป็น iPad iPhone นะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามทางทาง Facebook Fanpage หรือจะเป็น ไลน์ at Official ก็ได้นะครับผม หรือจะเป็นการโทรเข้ามาสอบถามก็ได้ครับ จะมีทีมงานคอยให้คำปรึกษานะครับผม ก็ตอนนี้ Smile IT Service มีทั้งหมด สิบ สาขาด้วยกันนะครับ ยังไงผมขอฝากร้าน Smile IT Service ไว้ด้วยเนาะสำหรับ location แต่ละสาขาสามารถเช็คบนเว็บไซต์ได้เลยนะครับ จะชื่อว่าเว็บไซต์ smile it service dot com ครับผม ก็ยังไงช่างฤทธิ์ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ